ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลังโควิดบริการทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ก็จะไปซื้อเอาตามห้าง ซึ่งลูกค้าเราหายไปหมดละขายของไม่ได้ ไม่มีกำไรทำให้เราต้องมารบกวน Land for Loan ขายฝากล้านห้า สวัสดีครับ ผมตุ๊กนะครับ ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก่อนโควิด เราก็ขายให้กับองค์กร แต่หลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยรูปแบบขององค์กร หรือว่าการบริการทุกอย่างก็เปลี่ยนไป work from home คนส่วนใหญ่ที่ซื้อคอมพิวเตอร์ก็ไม่ใช่องค์กรซะทีเดียวละก็จะเป็นน้องๆพี่ๆก็จะไปซื้อเอาตามห้าง ซึ่งลูกค้าเราก็เหมือนกับเราหายไปหมดละพอลูกค้าหายก็ทำให้เกิดเราไม่มี margin ไม่มีกำไร เพราะว่าเราขายของไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนรูปแบบเป็นการให้ consult แทนการให้บริการในรูปแบบอื่น ซึ่งไม่ใช่การขาย แต่การเปลี่ยนครั้งนี้คงจะปรับตัวช้าไปหน่อยทำให้มีหนี้สินส่วนหนึ่งก็เลยทำให้หาเงินมาใช้จ่ายไม่พอ เราก็หวังพึ่งแบงก์แต่ว่าก็ติดเรื่องเอกสารมีความยุ่งยากมากกว่า ก็ได้รับการตอบรับที่เรารู้สึกว่าไม่ professional ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้จักธุรกิจขายฝากจำนอง ก็เลยยังไม่ได้หาข้อมูล เพิ่งจะมาเริ่มหาข้อมูลผม search จากเน็ตเคยเห็นในรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็รีบติดต่อ สอง วันที่ผ่านมานี้เอง วันนี้ทำให้เราต้องมารบกวน Land for Loan ขายฝากล้านห้ามีการตอบรับเร็ว คุยจบเรื่องเร็ว แล้วก็ได้รับจริงดำเนินการภายใต้กฎหมายกรอบของกฎหมายอยู่แล้วนะมีความน่าเชื่อถือได้ทำธุรกรรมจริงที่กรมที่ดินเลย ไม่มีหลอกลวงงั้นเราเลือก Land for Loan แล้วกัน เพราะว่าได้ความมั่นใจก็เลยต้องนำทรัพย์ที่มีอยู่แล้วนี่แหละมาดำเนินการ เราก็เอาอันนี้ไปชำระหนี้สินส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อไว้ดำเนินกิจการต่อไป ตอนนี้เราก็ปลดสมองปลอดโปร่งขึ้นไปพร้อมกับจะไปทำมาหากิน พร้อมกับที่เราจะออกไปสู่การทำธุรกิจอีกครั้ง ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินต่างๆ สภาพคล่อง การทำธุรกิจที่ไม่คล่องตัว หรือว่าต้องการขยายตลาด ถ้ามีทรัพย์แนะนำ Land for Loan ครับ การให้บริการรวดเร็ว มีการถามตอบที่ดี ให้ความมั่นใจกับเราได้